เออ เพื่อนฉันไปไหนวะเนี่ยครีมอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยครีมนั่นไง นั่งทำตรงนั้นเนี่ย เฮ้ยครีมมานั่งกุ้มใจตรงนั้นเนี่ย
โอ้ยจะสอบอยู่แล้วเชียวยังอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลยเกรดจะออกมาดีไหมวะเนี่ยแม่จะด่าไหมวะเนี่ย โอ้ย
ฮัลโหล ทำอะไรอยู่อะครีมหน้ากุ้มเชียว
กำลังอ่านหนังสืออยู่เลยอ่ะจะสอบแล้วพรุ่งนี้แล้วด้วยจะทำยังไงวะเนี่ย
เราอ่านวิชาอะไรอยู่
ทุกวิชาเลยดิ
โอ้โหเหมารวมขนาดนี้เลยแล้วไม่รู้จักแบ่งเวลาหรือไงเนี่ย
แบ่งแล้วแต่ว่ามันหลายวิชาไงไหนจะงานค้างไหนจะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องทำ
มันต้องมีเวลาดีๆแล้วก็มีเคล็ดลับดีๆสิ่งที่เราเอามาใช้ได้
ยังไงอะ
อยากรู้หรือเปล่าว่าเป็นเคล็ดลับอะไร
อะไรอะ
ไปถามพี่คนนี้ดีกว่าไปเร็วๆไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ตกลงพี่เขาอยู่ไหนเนี่ย
อืม อยู่ไหนนะ อ๋อรู้แล้วพี่เขาอยู่ไหนตามมาตามมาเร็วๆ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
หาก่อนพี่เขาอยู่ไหน ช่วยหาก่อน
นู่นใช่ปะเออนั่นไงพี่เขาอยู่นู่นดูไปเร็ว
พี่เขากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่เลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเคล็ดลับแต่ไม่ลับ เพื่อนๆกลุ้มใจใช่ไหมล่ะคะ ว่าเราจะทำยังไงถึงจะอ่านหนังสือสอบทัน แบ่งเวลายังไงถึงจะแบ่งเวลาอ่านหนังสือให้ได้ทำยังไงเกรดทุกเทอมถึงจะออกมาดี ถ้าอยากรู้แล้ววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปล้วงเคล็ดไม่ลับของรุ่นพี่ไทยสื่อสาร รุ่นพี่ไทยสื่อสารนั้นจะเป็นใคร ถ้าอยากรู้แล้วตามมาเลยค่ะมาเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะรุ่นพี่ไทยสื่อสารของเรานั่นคือพี่ป้อนค่ะพี่ป้อนช่วยแนะนำชื่อหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะพี่ชื่อป้อนนะคะนางสาวชีวพรศิริแก้วสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารชั้นปีที่2ค่ะ
ค่ะพี่ป้อนหนูรู้มาว่าเทอมที่แล้วนะคะพี่ป้อนเนี่ยทำเกรดดีมากๆเลยพี่ป้อนมีเทคนิคยังไงทำให้เกรดดีขนาดนี้คะ
ก็อย่างแรกเลยคือเราต้องตั้งใจเรียนในห้องเรียนนะคะแล้วก็ หมั่นทำงานส่งให้ครบนะคะแล้วก็เต็มที่กับงานที่ทำค่ะอย่าทำแค่แบบลวกๆเพื่อจะส่งเพราะว่าคะแนนเรามันก็จะตามผลงานของเราค่ะ
อ๋อแล้วพี่ป้อนมีเทคนิคยังไงคะที่จะทำให้เราอ่านหนังสือทันสอบมีการแบ่งเวลายังไงถึงจะแบ่งเวลาในการอ่านหนังสือได้คะ
การอ่านหนังสือนะคะพี่แนะนำให้เราทบทวนหลังจากเรียนนะคะแล้วก็ ถ้ารู้ว่าจะถึงช่วงสอบนะคะก็ให้ค่อยๆอ่านค่ะประมาณ1-2อาทิตย์ก็ให้ค่อยๆอ่านอย่าเพิ่งแบบเน้นหนักเพราะว่าเราจะรับไม่ไหวค่ะแล้วก็ยิ่งใกล้เข้ามาเท่าไรแล้วก็ค่อยอ่านจับใจความสำคัญให้ได้ค่ะประมาณ2-3วันก็ หมายถึงว่าก่อนสอบนะคะ2-3วันแล้วก็ค่อยมาเน้นหนักๆเลยค่ะ
โอ้โฮเป็นเทคนิคที่ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆสามารถนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้กับตนเองได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหนูก็ต้องขอบคุณพี่ป้อนมากๆเลยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็บอกเคล็ดลับที่ไม่ลับของพี่ป้อนให้แก่พวกหนูแล้วก็รุ่นน้องๆได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเจออะไรต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อ้าวคิว
สวัสดี
ไปไหนมาเนี่ยจะส่งพี่เขาใช่ไหม
ใช่พี่เขาไปพี่เขาให้เคล็ดลับเราเราก็ต้องไปส่งพี่เขาสิ
เป็นไงล่ะเคล็ดลับดีปะ
เยี่ยมเลยล่ะเดี๋ยวเราจะลองไปใช้ดูบ้างเพราะว่าพรุ่งนี้มีสอบแล้ว
ใช่ใช่ ใช่เราต้องไปสอบเราต้องเอาไปใช้เพราะเป็นเทคนิคที่ดีมากเลย
ใช่
เออพูดถึงเรื่องสอบไม่ทันแล้วต้องไปอ่านหนังสือกันเร็วๆ
ไป
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิภารัตน์ วงชัย ชื่อเล่นชื่อเนย เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
สวัสดีค่ะครีมพิไลวรรณอำนวยพรค่ะนักศึกษาชั้นปีที่1คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตาทุนจันทร์ นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
รายการเคล็ดลับแต่ไม่ลับ
รายการเคล็ดลับแต่ไม่ลับ เย้
แก้ว
เอาอีกอันนึง ก็เป็นสามแหละ
ไอติมค่ะ
เหมือนกัน